สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเกมที่ Leicester City จะเปิดบ้านพบกับ Liverpool ในคืนวันจันทร์ที่กำลังจะถึงนี้ ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าจากผลการแข่งขันที่ เลสเตอร์ผลการแข่งขันที่ลีดส์ยูไนเต็ดเสมอนิวคาสเซิลยูไนเต็ดไป 2-2 แล้วก็ที่แมนยูชนะวูฟไป 2-0 ก็ต้องบอกว่าความหวังในการลุ้น top four ของ Liverpool ตอนนี้เริ่มจะเลือนลางขึ้นแล้ว แต่ว่าก็ เราก็ต้องรอดูก่อนว่าก่อนที่จะไปคำนึงถึงทีมอื่นๆ ต้องดูกันว่า Liverpool จะสามารถชนะ กับนัดที่เหลือได้ไหม ต้องคำนึงถึงทีมตัวเองก่อน เรามาพูดถึง ผู้เล่นของทั้งสองทีมกัน ก็เริ่มจาก line-up ของ Leicester City ในเกมที่แพ้ฟูแล่มมา 5-3 ก็อย่างที่เห็นตามรูปก็มาในแผน 4-2-3-1 ส่วนผู้เล่นเราก็น่าจะคุ้นชื่อคุ้นตากันดี เพราะว่า Leicester ก็อยู่ในพรีเมียร์ลีกมาได้สักพักแล้ว ก็มีผู้เล่น หลักๆ อย่างที่เรารู้ก็คือแบบพวก เจมส์แมดิสัน เจมี่วาร์ดี้อะไรแบบนี้ ส่วน Liverpool line-up ในนัดที่แล้วก็ ถ้าเกิดตามรูปในอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันขึ้นมาเป็น 4-3-3 แต่ว่าถ้าเราในเกมที่ Liverpool เล่นอยู่มันก็อาจจะไม่ใช่ 4-3-3 บางทีมันอาจจะแบบว่า ขยับเทรนต์มาเป็นมิดฟิลด์แล้วก็เอา right center midfield เนี่ยเอา RCM ขึ้นไปอยู่ทางด้านขวาเป็นเหมือนปีกขวาไปในตัวด้วยเนื่องจากมีเทรนต์ขยับมาตรงกลางกักโปอาจจะไม่ใช่กองกลางแต่ว่าที่เป็นอย่างเงี้ยเพราะว่าในระหว่างเกมเทรนต์จะขยับขึ้นมาเล่นตรงกลางแล้วกักโปเนี่ยก็จะไปตำแหน่งที่ว่างทางด้านขวาของสามก็คือว่า right center midfield พอกักโปเป็น right center midfield เนี่ยกักโปก็จะสามารถอยู่ได้ทั้งตรงกลางแล้วก็คือเล่นตรงกลางได้หรือว่าพาบอลขึ้นหน้าหรือว่าขึ้นไปช่วยซาร่าตรงปีกขวาก็ได้และนี่คือสิ่งสำคัญว่า ซึ่งถ้าจะให้ลงละเอียดเนี่ยผมคิดว่า Liverpool ถ้าเอาเทรนต์มาตรงกลาง ก็คือว่าในระหว่างเกมบางทีเทรนต์ขยับขึ้นมากลางแล้วไอ้ตำแหน่ง right center midfield เนี่ยของ Liverpool จะสำคัญมากเพราะว่า right center midfield ของ Liverpool ถ้าในเทรนต์ขยับขึ้นมาตรงกลางนะ right center midfield จะเป็นต้องเป็นผู้เล่นที่สามารถ รุกใช้ได้แล้วก็มีแบบ press อะไรเก่งเนื่องจากว่าบางทีเนี่ยต้องขึ้นไป press คู่แข่งด้านบนและบางทีต้องมีทักษะของแบบพวกปีกขวาเนื่องจากบางทีต้องขึ้นไปช่วยซาร่าทำเกมรุกถ้าเกิดว่าใส่ตัวรุกแบบเต็มสูบอันเนี้ยผมยังไม่รู้ว่าคล็อปจะเอากักโปมาเล่นแผนเดิมหรือว่าจะแบบเอากลาง3คนเป็นแบบว่า เคอร์ติสโจนเฮนเดอร์สันแล้วก็ฟาบินโญซึ่ง เพราะว่าคล็อปอาจจะได้แบบอยากได้ความรัดกุมอะไรไงแต่ว่าโดยส่วนตัวผมต้องบอกว่า ผมแค่ไม่อยากเห็นจอร์แดนเฮนเดอร์สันเล่นเป็นตัวจริงให้กับ Liverpool เมื่อก็คือเฮนเดอร์สันเนี่ยเป็นผู้เล่นที่ผมคิดว่าไม่ดีพอสำหรับเป็นตัวจริงแล้ว ถ้าเกิดดูตอนนี้เนื่องจากอายุอานามก็คือเฮนเดอร์สันคนมันอายุเพิ่มขึ้นมันก็ต้องมีฝีมือตกหล่นกันบ้างมันไม่ใช่แบบว่า คือ ผมว่าเฮนเดอร์สันนี่ถ้าลงมานี่ น่าจะเล่นไม่ดีแล้วก็เหมือนว่าไปต่อให้กับทีมอื่นอีก ต้องรอดูกันว่าคล็อปอยากจะรัดกุมหรือว่าคล็อปอยากจะแบบใช้แผนตรงนี้แหละ แล้วก็เทรนต์ก็ขยับขึ้นมาเป็นตำแหน่งกองกลางใช่ไหมในบางที แล้วก็กักโปก็จะสามารถเป็นคนที่ เป็น right center midfield ของ Liverpool ในแผนใหม่ที่เทรนต์เป็นกองกลางเนี่ยเขาจะสามารถเป็นคนที่แบบว่า พาบอลจากกลางขึ้นหน้าไปได้ดี และสามารถขึ้นไปช่วยซาร่าได้ในเกมรุก และบางทีสามารถ occupy ตำแหน่งปีกขวาเมื่อซาร่าหุบเข้ากลาง หรือว่าลงมาเอาบอลกักโปก็สามารถไป occupy ตำแหน่งปีกขวาได้ในเมื่อมีเทรนต์เป็นกองกลางอยู่แล้ว นี่แหละครับคือข้อสำคัญของตำแหน่ง right center midfield ของ Liverpool ในแผนใหม่ แล้วยิ่งถ้าเราฟังจากสัมภาษณ์ของคล็อปเนี่ย และถ้าเราฟังจากสัมภาษณ์ของคล็อปเนี่ยเราก็จะรู้ว่า เหมือนว่าคล็อปก็ค่อนข้างจะติดใจแผนนี้ แบบว่าติดใจการนำเทรนต์ขึ้นไปเล่นกลาง แสดงว่า เราจะมาพูดถึงเรื่องการซื้อขายกันหน่อย เพราะว่าผมก็อยากพูดถึงคือกองกลาง3คนที่ลิเวอร์พูลจะต้องซื้อเข้ามาเนี่ย ในเมื่อเป็นแผนใหม่ใช่ไหมผมก็คิดว่า โอเค ตอนนี้เหมือนทิศทางอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ ได้แน่นอนแหละอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ดูค่อนข้างจะชัวร์ละ มานูเอลอูกาเต้เนี่ยต้องรอดูเพราะว่าข่าวมันสับสนไปหมด นักข่าวน่าเชื่อถือได้ อย่างนิวโจนส์นักข่าวสายลิเวอร์พูลที่ทำงานให้ Goal.com เขาก็บอกว่า มานูเอลอูกาเต้เนี่ย ไม่ใช่เป้าหมายสำหรับลิเวอร์พูล แต่สื่อหลายสื่อบอกว่าสื่อหลายสื่อที่น่าเชื่อถือได้ของอุรุกวัยแล้วก็ของ แถบนั้นแหละพวกทวีปประเทศแถบนั้นก็สื่อแบบประเทศแหละที่คือมานูเอลอูกาเต้เป็นนักเตะอุรุกวัยใช่ไหมสื่ออุรุกวัยที่ค่อนข้างแม่นก็บอกว่า ดีลยังไม่เสร็จสิ้นแต่กำลังคุยกันอยู่กำลังคุยกันอยู่และที่สำคัญ ไม่ใช่มีแค่ลิเวอร์พูลที่คุยกำลังคุยกันอยู่ ก็คือสมมุติว่าเราได้ สมมุติว่านะสมมุติเราได้แม็กอลิสเตอร์อูกาเต้ใช่ไหม แม็กอลิสเตอร์เป็น left center midfield ก็คือตามตำแหน่งที่เคอร์ติสโจนยืนอยู่นี่แหละแม็กอลิสเตอร์ left center midfield มานูเอลอูกาเต้ เป็น defensive midfield แล้วก็อีกคนหนึ่งที่จะเข้ามา right center midfield เนี่ย right center midfield ที่ลิเวอร์พูลควรจะซื้อเข้ามาเนี่ยคือ ต้องเข้าใจว่าในเมื่อคล็อปอยากเป็นคนที่แบบคล็อปจะเอาเทรนต์มาเล่นกลาง ก็ผมคิดว่าเราคงไม่ซื้อแบ็คขวามาแทนเทรนต์หรอก เพราะว่ายังไงก็ตามเทรนต์เล่นกลางไม่ใช่หมายถึงเทรนต์ไปยืนกลางเขาเรียกว่ายืนแบบ invert คือ invert เนี่ยก็อารมณ์ประมาณว่าหุบเข้ามาตรงกลางบ้าง แต่ก็ยังไม่ใช่แบบว่าไปซื้อแบ็คขวามาอีกคนนึงแล้วก็ไปใส่ชื่อเทรนต์เป็นกองกลางเลยไม่ใช่นะก็คือว่าเทรนต์ก็เป็นแบ็คขวาแหละ แต่บางทีจะหุบเข้ามาเล่นตรงกลางให้นึกถึงตัวอย่างของอัมซินเชนโกหรือชาวคันเซโล ซึ่งถ้าเทรนต์มาเล่นตรงเนี้ย ตำแหน่ง right center midfield จะต้องเป็นคนที่สามารถ หนึ่งคือเป็นคนที่ขยันสองเป็นคนที่ขยันเพราะว่าไอ้ตำแหน่งตรงกลางเนี่ยตรงกลางสนาม บางทีเขาต้องวิ่งขึ้นไปช่วยในเกมรุกเนื่องจากว่าเทรนต์มาตรงกลางใช่ไหม right center midfield อ่ะก็ต้องขยับขึ้นไปเล่นเป็นปีกขวาคือยังไม่ใช่เป็นปีกขวาหรือว่าช่วยซาร่าในเกมรุกแล้วกันเพียงแต่ว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกของเกมรุกในเมื่อเทรนต์มาตรงนี้แหละคุณก็ขยับสมมติเทรนต์มาตรงนี้ใช่ไหมคุณก็แบบ right center midfield ก็ขึ้นไปได้เลย ขึ้นไปเนี่ยขึ้นไปช่วยในแดนบนแสดงว่านักเตะ right center midfield ที่ลิเวอร์พูลเล็งมา ควรจะเป็นผู้เล่นที่ ผมจะพูดว่าผู้เล่นที่มีค่อนข้างจะเด่นด้านเกมรุก แล้วก็เป็นผู้เล่นที่ press เก่งมีวินัยในการไล่บอล ซึ่งชื่อที่ผมนึกถึงคือเมสันเมาส์เพราะอย่าลืมว่าเมสันเมาส์ ฟอร์มดีตอนเล่นปีกขวา และเมสันเมาส์เป็นกองกลางได้ แล้วถ้าเกิดว่าเราคือผมจะลงลึกกว่านี้ ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเราเซ็นเมาส์จริงๆ ซึ่งเราก็ต้องรอดูก่อน เพราะว่าโปเชตติโน่ก็พยายามรั้งเมาส์สุดวิถีทางเหมือนกันเราต้องรอดูกันว่า ผมจะลงละเอียดกว่านี้แล้วกันว่าเรื่องทำไมเมาส์ถึงเป็นผู้เล่นที่เหมาะเหม็งกับลิเวอร์พูลแต่เราต้องรอดูว่าลิเวอร์พูลจะได้ตัวไหม เพราะว่าตอนนี้มันก็สถานการณ์มันก็ วุ่นวายกันอยู่สื่อมันไม่เหมือนกับบางสื่อบอก บางสื่อบอกโปเชตติโน่คือสื่อฝั่งเชลซีก็มั่นใจว่าเชลซีจะเก็บเมาท์ได้ สื่อฝั่งลิเวอร์พูลก็มั่นใจว่าลิเวอร์พูลอาจจะมีเซอร์ไพรส์ในการเซ็นเมาท์ได้ โอเค แต่ว่า เราจะมาพูดถึงก็คือในเกมกับ Leicester เนี่ยเอาแบบปัจจุบันก่อน เกมกับ Leicester ถ้าเกิดว่าดูจาก line up ในเกมที่แล้วผมคิดว่าคล็อปน่าจะไม่เปลี่ยนหรือว่าต่อให้เปลี่ยนผมคิดว่าที่จะเปลี่ยนก็คือ จอร์แดนเฮนเดอร์สันลง แล้วก็ Cody Gakpo ขึ้นไปเล่นด้านบน แล้วก็ดาวินนูเนสก็จะสลับ ดาวินนูเนสจะไปนั่งสำรองแดนบนก็มีโอกาสจะเป็นปีกซ้ายก็ถ้าไม่โชต้าก็ดีอาร์ส ส่วนตัวตรงกลางก็น่าจะเป็นกักโป ขวาเราดูอยู่แล้วคือซาร่า ซึ่ง กลาง 3 คนน่าจะเป็นเคอร์ติสโจนแล้วก็ฟาบินโยแล้วก็เฮนเดอร์สัน ซึ่งเฮนเดอร์สันกับไอ้การถ้า เฮนเดอร์สันผมว่าไม่เหมาะกับ right center midfield แผนใหม่ที่ลิเวอร์พูลต้องใช้ เพราะว่า เมื่อเทรนต์ขึ้นมาตรงกลางหุบเข้ามาเล่นตรงกลาง เฮนเดอร์สัน ขยันอยู่แต่ว่า พาบอลขึ้นหน้าหรือว่าจ่ายบอลหรือว่าไปช่วยเกมรุกเนี่ยโอ้โหผมบอกให้เปิดเนี่ยโอ้โห เปิดโคตรห่วย เปิดห่วยมากแบบเล่นเกมรุกห่วยมากเกมรับเดี๋ยวนี้ก็ยังจะไม่ค่อยดีเลย คือนักเตะมันโรยลาแล้วก็ต้องเข้าใจมันไม่ใช่เฮนเดอร์สันคนเดิมกับเมื่อ 4-5 ปีที่แล้ว อันก็คือนั่นแหละผมคิดว่าเฮนเดอร์สันไม่ควรลงเป็นตัวจริง แต่ว่าเราต้องรอดูว่าคล็อปจะเป็นยังไงส่วน กองหลังน่าจะเหมือนเดิมกองหลังเนี่ยตายตัวอยู่แล้ว ก็คือแอนดรูว์โรเบิร์ตสันกองกลางน่าจะโคนาเต้ตรงกลางโคนาเต้กับฟานไดขวาคือเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนโกเป็นอาริสันแต่ จุดที่ผมอีกอย่างหนึ่ง <laughs> อยากพูดถึงเรื่องซื้อขายละคือ ผมคิดว่าลิเวอร์พูลอ่ะเซ็นกองกลางมา 2-3 คนยังไม่พอผมอยากได้เซนเตอร์อีกผมว่าที่ให้ดีคือเซนเตอร์1กลาง3เพราะว่าเซนเตอร์เนี่ยเราห้ามประมาทเพราะว่าอะไรรู้ไหม โคนาเต้มาติบฟานไดโกเมสเนี่ยเป็นพวกที่แบบว่า injury prone คือแบบเจ็บง่ายเจ็บง่ายทุกคน ฉะนั้นถ้าเจ็บเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวฤดูกาลหน้ามันก็จะวน loop เดิมกับที่เป็นกองกลางของฤดูกาลนี้มันจะวน loop เดิมอยู่แล้วทางที่ดีคือเราควรซื้อกองหลังมาสักคนแต่ว่าผมจะไม่ได้ซีเรียสเรื่องกองหลังคนนี้เท่ากองกลางนะคือกองกลางเนี่ยผมขอแบบ3ตัวแบบดีๆเลยนะ3ตัวดีๆแต่ว่ากองหลังเนี่ยซื้อโอเคผมไม่ได้หมายถึงแบบไปซื้อถูกๆแบบตัวห่วยๆนะผมหมายถึงว่า ไปซื้อแบบ พวกที่มี potential แล้วกันยกตัวอย่างกอนซาโลอินาซิโอหรือว่าอะไรแบบนั้นซึ่งกอนซาโลอินาซิโอก็อย่างที่บอกไปค่าฉีกสัญญา45ล้านถือว่าเป็นดีลที่ลิเวอร์พูลผมคิดว่าคือถ้าเราดูจากที่ทางข่าวเราก็ต้องบอกว่าลิเวอร์พูลก็เล็งกอนซาโลอินาซิโอไว้เหมือนกัน ซึ่งก็ต้องรอดูกันแต่ว่าในเกมนี้ก็ แผนก็คือ 4-3-3 ตามที่คล็อปเหมือนเดิมอ่ะก็อาจจะเอาเทรนต์ขยับกลางแต่ว่า 4-3-3 ผู้เล่นหลักๆก็คืออาริสัน โรเบิร์ตสัน ฟานไดโคนาเต้ แล้วก็เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนส่วนกลางก็เฮนเดอร์สันโจนส์ ฟาบินโยเซตหน้าก็เหมือนเดิมก็คือว่า ดีอาร์ส ผมคิดว่าเกมนี้คล็อปอาจจะให้โอกาสดีอาร์สไหมต้องรอดูแต่ว่า ผมคิดว่าคงเป็นโชต้า กักโบแล้วก็ซาร่าส่วนนูเนสกับดีอาร์สก็คงจะต้อง นั่งรอเป็นสำรองไปก่อนในเกมนี้ ถ้าจะให้เดาสกอร์ผมคิดว่า คือลิเวอร์พูลเนี่ยมีโอกาสจะแพ้สูงมากในเกมนี้เพราะว่า Leicester เขา ลิเวอร์พูลเนี่ยมีโอกาสจะแพ้เพราะว่า Leicester เขาต้องการแต้มเพราะว่า Leicester กำลังลุ้น หนีตกชั้น ซึ่งก็ต้องรอดูกันว่าซึ่งลิเวอร์พูลเนี่ยโอ้โห เกมเยือนผมยังไม่ค่อยเชื่อใจเท่าไหร่ในซีซั่นนี้ก็คือว่าถ้าให้เดาผมจะบอกว่าลิเวอร์พูลแพ้แล้วกันตอนนี้ต้องบอกว่าลิเวอร์พูลแพ้ไปก่อนแต่ว่าคือจริงๆก็อยากหวังให้ลิเวอร์พูลชนะนั่นแหละก็เราต้องมารอดู ว่าเกมจริงๆจะเป็นยังไง ก็โอเคจบลงแล้วสำหรับพรีวิวเกมที่กำลังจะถึงนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่า คือจริงๆอยากพูดเรื่องการซื้อขายหรือว่าเรื่องราวนอกสนามเพราะว่าผมเป็นพวก คลั่งไคล้เรื่องนอกสนามมากกว่าเรื่องในสนามก็ต้องรอดูกันว่าจะมีข่าวอะไรเกิดขึ้นหรือจะมีเรื่องราวอะไรนอกสนามที่มันน่าสนใจผมจะได้หยิบประเด็นนอกสนามเนี่ยมาพูดแล้วก็มาลงมาแบบมาพูดว่าเอ้ยมันผมรู้สึกอย่างนี้ผมรู้สึกอย่างนี้หรือว่าผมจะไปเอาเรื่องนอกสนามจากแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้แล้วผมจะบอกเอ้ยผมคิดว่าส่วนผมชอบหรือไม่ชอบแนวทางการ ทำทีมแนวทางการบริหารแนวทางการซื้อขายเนี่ยเราจะได้มาพูดกันแล้วก็บอกเลยว่าเอ้ยมันผมคิดว่าอย่างนี้หรือว่าเอ้ยผมไม่เห็นด้วยผมไม่เห็นด้วยหรือใครเห็นด้วยใครไม่เห็นด้วยก็บอกกันมาได้เพราะว่าเราเป็นแค่แฟนบอลเราก็แค่แบบแสดงความคิดเห็นเราไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอยู่แล้วเราคิดอะไรเราก็บอกไปเถอะนั่นแหละไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียก็เดี๋ยวรอดูกันว่าวันถัดไปจะมีเรื่องราวนอกสนามอะไรให้ผมหยิบมาเล่ากันโอเควันนี้ก็ต้องขอแค่นี้ก่อนแล้วก็ใครชอบก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยนะ เพราะว่าเดี๋ยวก็จะได้ เดี๋ยวเราก็จะได้ทำกันต่อไปเรื่อยๆขอบคุณครับ